ใหม่กับสินเชื่อรูปแบบบัตรกดเงินสดที่สามารถให้เพื่อนๆเนี่ยกดเงินสดออกมาใช้ แล้วก็สามารถผ่อนสินค้าได้แบบยาวแบบ 36 เดือนเนี่ยแบบว่า 0% รายละเอียดบัตรกดเงินสดตัวเนี้ยเป็นในส่วนของทาง UOB พัดได้อีกเมื่อ Cash Plus เป็นบัตรกดเงินสดจากทาง UOB กดเงินสดแบบไม่มีค่าธรรมเนียม สามารถกดเงินสดได้ทุกตู้ ATM หรือผ่านแอปพลิเคชันของ UOB ผ่อนสินค้า 0% นาน 36 เดือน เปลี่ยนวงเงินในบัตรมาเป็นรูปแบบของเงินสด แล้วก็กดออกจากที่ตู้ ATM เนี่ยก็ได้เช่นกัน ผ่อนนานสูงสุดเนี่ย 48 เดือนสำหรับเป็นเงินสดเงินก้อนอะไรประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะขอหรือยืมเงินในส่วนตรงนี้นะครับ แนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยควรจะกู้เท่ากับจำนวนที่จะใช้ แล้วก็จำนวนนั้นเนี่ยก็จะต้องผ่อนชำระคืนด้วยในส่วนอัตราดอกเบี้ยตรงนี้จะอยู่ที่ 25% ตรงนี้ขอย้ำเลยนะว่าขอยืมหรือรูดใช้เท่ากับจำนวนที่เราส่งไหวเท่านั้นนะ ในส่วนของสิทธิประโยชน์เนี่ยก็จะมีเป็นดอกเบี้ยวันละ 70 สตางค์เมื่อเบิกถอนเงินสด 1,000 บาท 1,000 บาทเนี่ยก็จะมีดอกเบี้ยวันละ 70 สตางค์ แล้วก็ในส่วนของสิทธิประโยชน์ก็คือที่ผมบอกไปก็คือผ่อนสินค้า 0% นาน 36 เดือน แต่ในส่วนตรงนี้จะเป็นเฉพาะกับร้านที่เข้าร่วมรายการเท่านั้น แล้วก็สามารถเปลี่ยนวงเงินในบัตรเป็นวงเงินสดได้ สามารถกดออกจากตู้ ATM ได้ทุกที่เลย แล้วในส่วนของวงเงินตรงนี้ผ่อนได้นานสูงสุดเนี่ย 48 เดือน แต่ถ้าเพื่อนๆมีก่อนก็เอามาคืนก่อนก็ได้ ไม่ต้องรอถึง 48 เดือน จะได้ประหยัดเรื่องตัวดอกเบี้ยด้วยในส่วนตรงนี้ ในส่วนของหน้าตาบัตรเนี่ยหน้าตาบัตรเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นสีเงินเงินอะไรประมาณเนี้ย เรามาดูข้อกำหนดและเงื่อนไขของการสมัครกันบ้างนะครับ คุณสมบัติและเงื่อนไขเนี่ยก็จะเป็นของในหมวดหมู่ของพนักงานบริษัท เป็นบุคคลธรรมดาที่มีสัญชาติไทยอายุระหว่าง 20-60 ปี รายได้ต่อเดือนเนี่ย 15,000 บาทขึ้นไป แล้วก็อายุงานเนี่ยต้อง 4 เดือน หรือผ่านการทดลองงานเรียบร้อยแล้ว และในส่วนของเจ้าของกิจการเนี่ยก็สามารถทำบัตรตัวนี้ได้เช่นกัน ต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีอายุระหว่าง 20-60 ปี แล้วก็รายได้ต่อเดือนเนี่ย 20,000 บาทขึ้นไป อายุงานเนี่ย 3 ปีขึ้นไป ก็คือแบบว่าเพื่อนๆจดทะเบียนการค้ามาแล้วเนี่ย 3 ปีขึ้นไป เอกสารในการประกอบพิจารณาที่จะทำให้เพื่อนๆผ่านแน่ๆเลยก็คือถ้าเพื่อนๆมีครบตามเนี่ยยังไงเพื่อนๆก็ผ่าน สำเนาบัตรประชาชน สลิปเงินเดือน สำเนาบัญชีธนาคารหรือ statement สำเนาบัญชีรับเงินโอน สำเนาทะเบียนบ้าน ทั้งพนักงานประจำหรือเจ้าของกิจการเนี่ยใช้เหมือนกัน แต่เจ้าของกิจการเนี่ยแนะนำให้เอา ใบจดทะเบียนการค้าแนบไปด้วย ในส่วนของวิธีการคิดอัตราดอกเบี้ย ก็คือดอกเบี้ยเท่ากับจำนวนเงินที่เบิกใช้คูณกับจำนวนวัน คูณกับอัตราดอกเบี้ยต่อปี แล้วก็หาร 365 ก็คือนี่เลยดอกเบี้ยก็จะไล่ลำดับไปเป็นตารางประมาณนี้เลย ถ้าเพื่อนๆกดเงินออกมาที่ 30,000 บาท ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ ต่อเดือนเนี่ย616 บาทประมาณนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้บัตรมาแล้ว แล้วอยากจะเปิดใช้งานด้วยตนเอง เพื่อนๆสามารถไปเปิดใช้งานด้วยตนเองได้ที่แอปพลิเคชันให้เพื่อนๆเข้าที่แอปพลิเคชันของ UOB TMRW แล้วก็เลื่อนไปที่หน้าบัตร Cash Plus เพื่อนๆสามารถกดเปิดใช้งานแล้วก็กดตกลงได้เลย การใช้งานก็จะมีให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งรหัสผ่าน 6 หลัก เพื่อยืนยันแล้วก็เพื่อแบบก่อนใช้งานเพื่อนๆจะต้องกดรหัส 6 หลักตรงนี้ด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสมัครใช้งานตัวบัตรของ UOB Cash Plus ก็คือถ้าหากว่าเพื่อนๆสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์หรือเข้ามาพิมพ์พูดคุยเกี่ยวกับคำถามที่เพื่อนสงสัยได้ แล้วก็ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะดูเว็บไซต์เพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วคลิกไปมันไม่ใช่บัตรกดเงินสดของตัวนี้เท่ากับว่าแสดงว่าเพื่อนๆโดนแบบว่าดูเป็นวิดีโอที่มิจฉาชีพเนี่ยได้ดูดคลิปวิดีโอเนี่ยของผมไปแล้วไปตัดต่อใหม่แล้วก็ไปวางลิงก์ที่เป็นสินเชื่อเถื่อนอะไรประมาณนี้เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะครับ